สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานแนวเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับเบ็ดฟิก VIP ครับผม มาอยู่กับเกม บักแมวนรกครับผม หรือเกมเนโกะนำโชคค่ายPGเฮาเนาะครับเนาะกับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อเนาะมาจัดไปครับผม มาทุน300 1 บาท auto ก่อน30เทียจัดไป bet 20จัดไปครับผม มาแบบทุนหน่อยครับผม ทุนหน่อยค่อยๆดันครับผม ไปแบบใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวครับผม บังนี่สวยงามมา เรื่อยๆเลยบักคำเรื่อยๆเลย ไปครับผม โอ้ย บ่ไหลไปต่อ สวยงาม โอ้โหโอ้โห โอ้ย หาวนอนเสือ <laughs> ไป ขี่ม้าดอกนี้โอ้ยบ่ไหล ไปต่อครับ ซูชิบักสาลายตามด้วยสีบตัวใดโอ้โห คิวบ่ลงซองแรกว่ะอดเลย ไปต่อใจเย็นๆครับผม เอ้ยเหลือ200แล้วเด้อเหลือ200แล้วเด้อ ไปครับ มาแน่นอนมาแน่นอน สิมาบ่ ไว้เกิดได้ใส่บ่ได้ใส่อยู่สวยงาม เอา10ต้องมาแล้วจังหวะนี้10มาสวยงาม อีกได้อีกได้อีกพัดมา มา โอ้โห208ครับผม แหงคักครับผมแหงคักแหงคัก ไปต่อ ไปต้องไปแบบสเต็ปใหม่เลยดินี่จัดไป auto 30เทีย ไป โอ้ยเงียบกิ๊บ ไปต่อ สวยงาม เอาน้อยเพี้ยนโอ้โห ว้าวบ่อยเกิน เอาไหวเกิดได้ใส่อยู่ เอามา ลัวๆบาทนี่สวยงามคิ้วต่อไป10 10บ่ลงช่องแรกว่ะ จบแล้วไปต่อ คิ้วมาลัวๆเลยบัดเจนี่โอ้โห เอาสวยสวยสวยโอ้โห เอาน้อยเพี้ยน คูณ4เข้าไปสวยงาม900ดอกนี้โอ้โหรางวัลก้อนโตไปเลยครับผมโอ้โห เกือบเบิดแล้วเกือบเบิดแล้วดีนะเกมพลิกมาเอาจนได้โอ้โห960ครับผมโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องมาไปโตครับผม สวยคูณ4โอ้โหเบาเกิน ใจมาดอกนี้10บ่มีตัวคูณบ่มีตัวคูณไว้เกิดได้ใส่บ่ได้ใส่อีก โอ้ โอ้ ไว้เกิด เบาไปเพื่อน เบาอีหลี ยามใดสิโซโหดนี่โซโหดนี่โซโหดนี่โอ้โห แตกคือจังขี้ข้านแตกนี่เนาะ โอ้ ไปต่อดีบ่วะหรือสิเซาดีครับผม นี่ก็ได้กำไรแล้วดินี่ก็ โอ้ พักยกก่อนให้มันหายเซาเหนื่อยก่อนครับผม มา จัดตัวแล้วครับผมหายเซาเหนื่อยแล้วก็จัดตัวดิมาโอโต้จัดไป30เทีย ไปเลยวัยรุ่นเงาๆไปครับผม เอามาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยว มาบังเดียวครับผม150เว้าลัวๆเลยบาดเจ็บนี่เอา มา โอ้โหบ่ได้ไหลเลยบ่ได้ไหลเลย ไหลในเพื่อน สวยงามบังนี่300เอามาเคสองแรกโอ้โหจบแล้วบทสั้นละเต็มนาคือกันเด้นี่ สวยคูณ6เอา เต้นหน่อยพูดวะผมว่า เอา ไว้เกิดได้ใส่อยู่ เอาอีกหนึ่งที เอาเนี่ยเพี้ยนคูณ8เข้าไปโอ้คูณ10ปุ่นแล้วบ่แม่นคูณ8ครับผมเว้าผิดขอโทษ มันขึ้นมาทีหลังอ่ะตัวหนึ่ง โอ้โหรางวัลก้อนโตไปครับผม898ครับผมเบาๆไปเบาๆไปไปต่อ จังหวะนี้ คิ้วโอ้โหคิ้วตูช่อง3บ่มา จบแล้วจบแล้ว สงครามยังบ่จบอย่าด่วนนับศพทหารครับผม เว้าไปเว้าไป โอ้โห เจ้าคือสิแปลกรัวๆเทละบัดเทียนี่ เอาเนี่ย โอ้ยเนาะ เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมเอาก็อย่าลืมครับผมเบ็ดฟิก VIP นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อเนาะ มื้อนี้ก็เสาร์ที่แปลว่าพอครับผม ก็ฝาก อีหยังอีกฝากแล้วเอาก็ แตกแล้วก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันครับผมเอาสวัสดีครับ